รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน และประกอบการพิจารณาการเลื่อนขั้นเงินเดือน นางสาวสวนิต มีสิน ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลภาระงานการจัดการเรียนการสอน รับผิดชอบทั้งหมด 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ได้แก่ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ป.6 คณิตศาสตร์ ป.6 วิทยาการคำนวณ ป.6 วิทยาการคำนวณ ป.5 วิชาบูรณาการ ป.5 และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ ชุมนุม แนะแนว และมงคลชีวิต ข้อมูลผลการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้า นางสาวสวนิต มีสิน ตำแหน่งครู ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ให้ปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษา ทั้งด้านการจัดการเรียนการสอน และงานพิเศษอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานยึดหลักการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน รับผิดชอบในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ พัฒนาทักษะ ตลอดจนสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของหลักสูตรที่โรงเรียนกำหนด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกวชนันภัย วันนี้จะมาท่องบทสังอาขยาน เรื่องวิชาเหมือนสินค้า วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวาเป็นเสาไฟ นิ้วเป็นสายระยาง สองเท้าต่างเป็นสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัธยาศัยเป็นเสบียง สติเป็นหางเสือถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียง สัตว์แล่นเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นฆ้องแก้ว ส่องดูแถวแนวหินผา เจ้าจงเอาหูตาเป็นล่าต้าฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคม ยิงระดมให้จมไป จึงจะได้สินค้ามา คือวิชาอันพิสมัย จงหมั่นมั่นหมายใจ อย่าได้คร้านการวิชา
ตอนที่ 2 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง มี 4 ด้านคือ ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านงานที่ได้รับมอบหมาย มีส่วนร่วมในการสร้างและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ในฐานะที่เป็นสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดระยอง เน้นการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และยังมีการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน ทั้งออนไลน์ ออนดีมานด์ และออนแฮนด์ เพื่อให้สอดคล้องเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของผู้เรียนแต่ละบุคคล
เรียนดูภาพตามเลยนะคะ ชื่อเรียกของเขาก็คือชื่อของการเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของการทำงานนะคะ ความหมายก็คือแบบเดียวกับชื่อเลยค่ะ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานแล้วก็จุดสิ้นสุดของการเขียนโปรแกรมนะคะ สัญลักษณ์ที่2นะคะก็คือสัญลักษณ์ที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ชื่อเรียกของเขาเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ของกระบวนการทำงานนะคะ ความหมายก็คือว่าใช้ในการทำงานตามเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ใช้ในการประมวลผล เช่นการกำหนดค่าหรือการประมวลค่าต่างๆนะคะ อันนี้เป็นชื่อและความหมายของสัญลักษณ์ที่2ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมมา present งาน เกมที่สร้างจากโปรแกรม Scratch วิชาวิทยาการคำนวณ
เรามาดู
โค้ดเป็นอย่างแรกนะครับ
โค้ด นี่โค้ดคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นโค้ด ของ หันหลังนะครับ ที่เป็นตัวละครครับ
พอเราตายเราจะกลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับ แล้วเวลาก็จะเปลี่ยนเป็น0 0เหมือนเดิมนะครับ เราต้องเดินคุณก็แข่งกับเพื่อนได้เลยนะครับ
ส่วนพื้นหลังนะคะ เราก็ จะตกแต่งตามที่พวกเราบอกชื่อเกมไปค่ะ ก็จะมี พ่อนะคะกำลังมาช่วยลูกน้อยออกจากกรงค่ะ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะ พาไปลองเล่นเกมกันนะคะ
ด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ใช้รูปแบบวิธีการออนไลน์เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยผู้เรียนจะได้ feedback ตอบกลับภายในทันที ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ มีการจัดระบบสารสนเทศชั้นเรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการจัดระบบสารสนเทศชั้นเรียน ใช้โปรแกรมบริหารจัดการผลการเรียน และประวัติข้อมูลนักเรียน รวมไปถึงคะแนนของนักเรียน ด้วยระบบสคูมิส ที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่กำหนดให้ ด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการช่วยเหลือนักเรียนในประจำชั้นที่ประสบเหตุบ้านพัง ด้วยการติดต่อหน่วยงานต่างๆ เข้ามาดูแลให้ความช่วยเหลือ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การใช้โปรแกรมบริหารจัดการผลการเรียน สคูมิส ด้วยรูปแบบออนไลน์ กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 1 และเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ รูปแบบออนไลน์ สำหรับครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับการมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้เป็นหัวหน้างานวัดและประเมินผล อีกทั้งยังเป็นคณะทำงานในกลุ่มงานวิชาการ